จะช่วยใคร ดูใจ ของเขาด้วย บางคนช่วย กลับคิดริษยา อยากช่วยเหลือ กลับโดนเขานินทา นี่แหละหนาโบราณว่า อย่าไว้ใจคน หวังดีด้วยกลับโดนเขาแว้งกัด เพราะหวังดีด้วยรัก น่าใจหาย เพราะมองโลกในแง่ดีน่าเสียดาย เจ็บเจียนตายเพราะฤทธิ์ พิษคำคม สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ มารับฟัง สาระดีๆให้ข้อคิดเตือนสติกันนะครับ ในหัวข้อของ เป็นคนดีเกินไป ใครๆก็ไม่เกรงใจ ที่ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ สามารถน้อมนำไว้เป็นข้อคิดเตือนสติ ในการดำเนินชีวิตปัจจุบันขณะ ให้มีความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ของชีวิตกันนะครับ เรามารับฟังเลยครับ เป็นคนดีเกินไป ใครๆก็ ไม่เกรงใจ ในบางครั้ง เราอาจจะดูคนผิด เพราะ เราดีเกินไป บางครั้งจำยอม ไม่ใช่เพราะไร้เหตุผล แต่เพราะไม่อยากโต้แย้งเอาชนะ ใจคนยากอย่างโดยแท้ แต่ก็จะคงความดีงามไม่เสียใจ เพราะยังเชื่อเสมอว่า หากใจคนงามโลกก็งามด้วย กาลเวลาพิสูจน์ทุกอย่าง และทุกอย่างอธิบายน้ำใจคน น้ำไม่ยังอาจไม่รู้ตื้นลึก คนไม่คบไม่อาจรู้ดีชั่ว ในโลกนี้มีเพียงกาลเวลา ที่ไม่หลอกลวง กาลเวลาเท่านั้น จะพิสูจน์ทุกอย่าง ว่าอะไรจริง ว่าอะไรลวง ดูคนอย่าเพียงดูด้วยตา จะดูผิดได้ง่าย ยิ่งไม่ควรเพียงฟังด้วยหูเพราะล้วนคำเท็จ มีเพียงอาศัยเวลา สัมผัสด้วยใจ สิ่งที่จริงนั้นจะลวงไม่ได้ สิ่งที่ลวงนั้นก็เป็นจริงไม่ได้ กาลเวลานั้นดีพิสูจน์ใจคน เป็นประจักษ์พยานในนิสัยของคน เห็นความจริง เปิดโปงความลวง ใครเป็นคนจริง ใครเป็นคนหลอกลวง บางครั้งเริ่มต้นเพราะอยากช่วย แต่สุดท้ายกลับมีความซวยมาเยือน บางคนเวลาเดือดร้อน มาให้เราช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่พอถึงเวลา เราขอความช่วยเหลือจากเขา กลับทำครึ่งครึ่งกลางกลาง ทั้งที่เขาสามารถ ทำได้ดีกว่านี้ให้เรา แต่ก็นี่แหละ ทุกคน คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองก่อนเสมอ ดังนั้น การเป็นคนดีก็ต้องเป็นคนดีให้พอเหมาะพอควร ดีแบบทันโลก ดีแบบทันคน การเป็นคนดีเกินไปนั้น จะทำให้ใครๆ ก็จะไม่เกรงใจ แล้วก็จะมักเอาเปรียบเสมอ การเป็นคนดีเกินไป ก็จะทำให้ใครๆ ก็จะไม่เห็นคุณค่า ในสิ่งที่เราทำไป แต่กลับเห็นเรานั้นเป็นคนโง่ ที่ยอมเสียเปรียบคนอื่นตลอดเวลา เป็นคนดีระดับไหน ถึงได้ชื่อว่าดีเกินไป ดังนี้ครับ ข้อแรก เป็นคนดีเกินไป นั่นก็คือ เจ็บแล้วไม่จำ ให้อภัยทุกคนเสมอ เป็นคนที่ให้อภัยได้ตลอดเวลา ไม่จดจำความผิดที่เขาเคยมากระทำกับตัวเรา ถูกเขากระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนไม่เข็ดหลาบ ถูกเขาหลอกแล้วหลอกอีก เอาเปรียบแล้วเอาเปรียบอีก เปรียบเสมือนคนโง่ ที่ไม่เรียนรู้ชีวิต ก็เพราะว่า ดีเกินไป ข้อ 2 เป็นคนดีเกินไปนั่นก็คือ เสียสละมากไป เห็นแก่คนอื่นมากเกินไป ช่วยคนอื่นมากเกินไป จนลืมที่จะรักตัวเอง จนลืมที่จะดูแลตนเอง หรือบางคน แม้แต่จะยอมติดคุกแทนคนอื่นที่กระทำผิด หรือยอมรับโทษเสียเอง เพื่อให้คนอื่นรอด หรือให้เขามากจนเกินไป จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ข้อ 3 เป็นคนดีเกินไป นั่นก็คือ แม้ตนเองไม่ได้ทำผิด แต่ก็ยังขอโทษ กลับเป็นฝ่ายยอมรับผิดเสียเอง ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้กระทำผิด ก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นเหลิง อีกฝ่ายนั้นลืมตัว ไม่สำนึกในความผิดของตัวเอง และชอบโทษคนอื่นเสมอ การเป็นคนดีเกินไป หรือการทำดีเกินไปนั้น อาจย่อมนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองได้ มิหนำซ้ำ ยังเป็นการส่งเสริมให้คนอื่นได้ใจ และชอบเอารัดเอาเปรียบต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้น คนดีต้องรักตนเองก่อน จะทำดีอย่างไร ก็อย่าให้ตนเองเดือดร้อน และควรทำดีให้ถูกคน ทำดีกับคนที่รู้จักสำนึกในความดีของคนอื่น แต่ถ้าหากคนไหนไม่สำนึก ไม่จดจำความดีของคนอื่น เราก็จงเลิกทำดีกับเขา เอาเวลาของเราไปทำดีกับคนที่ดี ดีกว่าเสียเวลาให้คนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ เรา ควรจะเป็นคนดีคนใจดี แต่จะคนดีคนใจดีนั้น ก็ต้องดูตามม้าตาเรือ ไม่เป็นคนดีคนใจดีผิดคน ผิดที่ ผิดเวลา ถ้าหากเป็นคนดีใจดี แต่อยู่ไม่เป็น ก็นำมาซึ่งความทุกข์ แทบไม่ต่างอะไรกับการเป็นคนใจร้าย คนดีใจดีแต่อยู่ไม่เป็น ก็จะทำร้ายตัวเอง ส่วนคนร้ายนั้น ก็หนักไปทางทำร้ายคนอื่น คนดีใจดีก็คือใจสว่าง มีเมตตา มีกรุณา อยู่เป็นก็คือมีปัญญา มีความรู้ มีความเข้าใจ มีเหตุมีผล เมตตาและปัญญาต้องมาคู่กันเสมอ จะทำอะไรก็ต้องใช้ทั้งสองสิ่งไปพร้อมกัน ใช้เมตตาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ใช้ปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เปรียบเสมือนมีเท้าขวา ก็ต้องมีเท้าซ้าย จึงทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า ไม่สะดุดหกล้มกลางคัน ขอย้ำอีกครั้งว่า เรานั้น ต้องมีทั้งเมตตาและมีทั้งปัญญาในการที่เป็นคนดีคนใจดี เป็นคนดีเกินไป ใครๆก็ไม่เกรงใจ เห็นแก่ตัวก็ไม่ดี เห็นแก่คนอื่นมากไปก็ไม่ดี ในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องระวังความสุดโต่งทั้งสองข้าง เห็นแก่ตัวก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เห็นแก่คนอื่นมากเกินไป ก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เรื่องสำคัญเช่นนี้ เราต้องหาความพอดีให้เจอ สุดท้ายขอนำคติธรรมคำกรอนไว้เป็นข้อคิดดีๆกันนะครับ มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง มองทุกสุขก็จงจ้องมองให้ดี มองว่าเป็นอย่างที่คนเราหวัง มองว่าเป็นตามปัจจัยให้ระวัง มองจริงจังก็จะเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในที่มันสอนจะถอนโศก มองเยกโยกมันไม่สอนร้อนเป็นบ้า มองไม่เป็นโทษผีสางนางไม้มา มองถูกท่าไม่คว้าทุกข์ มองถูกจริง เพจสาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจอานนท์เล่าเรื่อง และเพจ อาจารย์พศินอินทรวงศ์ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ให้กัลยาณมิตรนั้นสามารถเลือกที่จะไป ปฏิบัติใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้ติดตามเพจมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ